โอ้โห ไม่เป็นไรลูก เจ้าแกะเยอะมากเอย่าเขาตัวโตขึ้นเยอะเลยนะลูก เขาอ้วนอ้วนขึ้นเยอะเลย ดูสิ แต่ละตัวเขาอ้วนอ้วนขึ้นเยอะมากๆเลย เป็นพี่ตัวโตกันหมดแล้ว เอย่าป้อนตั้งแต่เป็นเบบี้กันอะ จนตอนนี้โตมากเลยนะลูกเนาะ อันนี้เอย่าเอาผักบุ้ง เอาถั่วฝักยาวแล้วก็แครอทมาให้แอนิมอลเหมือนเดิมค่ะ ในโรงเรียนอัสสัมชัญศรีราชาเหมือนเดิมนะคะ
เขาไม่กินเนี่ย
ต้องขยับเข้าไปอีกนิดนึงหรือเปล่าลูก เอาให้เบบี้ตัวอื่นก็ได้นะ เอาตัวอื่นฝั่งนู้นก็ได้นะลูก อันต่อไปเอาแครอทเหรอ หรือว่าเอาถั่วฝักยาว โอเค หรือว่าเอาผักบุ้ง <laughs> แครอทพี่แครอท
พี่มัธย ม
พี่มัธยมอ่ะไปให้แอนิมอลก่อนเร็ว
พี่มัธยมมาดูสัตว์
อ๋อ อ่ะ bye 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 พี่ bye bye <laughs> อุ้ยระวังมือด้วยค่ะ อ้าฮะ อ่ะไปให้พี่ไอให้แอนิมอลแล้ว <laughs> bye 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 ค่ะ เอ้ยไปหรอกให้อาหารแอนิมอลดีกว่า อ่ะเร็วลูกแอนิมอลรอ
ให้ตัวนั้น
ระวังมือนะลูกระวังมือนะระวังมือนะคะ ค่อยๆนะลูกนะ ไม่เป็นไรไม่เป็นไร เพราะว่าเขาหิวไงลูกเขาอาจจะหิวมากไม่ลงไปในนั้นไม่ได้ไม่ได้
อะไรอ่ะ
หลุมไว้ปลูกต้นไม้ลูก หลุมไว้ปลูกต้นไม้ลงไม่ได้นะเพราะว่าพี่เขาตัวโตเขาเลยลงได้แต่เอย่าเป็นเด็กอยู่ลงไม่ได้นะพี่จ๋าไปแล้วลูก พี่จ๋าไปแล้วพี่จ๋าจะไปขึ้นรถกลับบ้านของตัวเองรถคุณพ่อคุณแม่เขาจอดอยู่ตรงนู้นไงลูก รถเราจอดอยู่ตรงนี้อ่ะไปเร็วไปเอาผักมาป้อนแอนิมอลเร็ว เอาแล้วอย่าแย่งแล้ว <laughs> อย่าแย่งแล้วอย่าเร็วเดี๋ยวอย่าแย่งแล้ว
ยายมานี่เอาผักมานี่หนูจะป้อนเอง
<laughs> อ๋อตรงนั้นเขามี baby ไงคะยาย ตรงนั้นมี baby
อย่างแรงเอาหนูส่งให้เขาเลยลูก อย่างแรง หิวมาก
กินเยอะๆนะเจ้าแกะเจ้าแพะเจ้าแพะนี่นะ ชีพ
เอามาให้เขาเลย
เร็วอ่ะแข่งกันใครจะชนะเอย่าหรือยายเซ่อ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  เอย่าป้อนอ่ะ animal กินเยอะๆนะจ๊ะกินเยอะๆนะจ๊ะ animal
อย่าหลอกเขานะเดี๋ยว
โอ้โห
มา
เอย่าดูสิ baby เขาเพิ่งเกิด
ไม่ให้สักที
ย่าดู baby เขาเพิ่งเกิดนั่นน่ะลูกที่พื้นนะเห็นไหมยายดู นั่นน่ะเนี่ยตัว
ว้าย
baby นะดู
ชื่ออะไรเหรอ
เหมือนตุ๊กตาเลยลูก ให้เขาชื่ออะไรดี
มันชื่อแพ้คัพเค้ก
โอ้ยเจ้าแพะคัพเค
กระต่าย้ก็ครับเค้ก
ก เขาเหมาะน่าจะมองยังไม่เห็นเนาะแม่เนาะ ดูสิเขา
ทำไมเบบีไม่กินอ่ะ
ดูมาดูเสียงเคี้ยวตัวนี้สิเสียงเคี้ยวปุบปับปุบปับ
ทำไม
baby
เบ
เหมือนจะง่วงนะ baby เหมือนจะง่วงอยู่
เฮ้ยตัวนั้นอะไร
เอาหนูมาให้สักทีสิ
ไม่เป็นไร
โอ๊ย
พอยายจะให้ก็มาแย่งเอารีบสิ
ทำไมเบบีเขาจะอาจจะไม่สบาย
เรียกเขาเรียกเขา
อ๋อเขาอาจจะง่วงอยู่เขายังกินไม่เป็นหรอกลูกระวังโดนเขานะลูก
ทำไมเขายังกินไม่
โยนเบาๆ
เขามอง
เป็น
เขากินนมแม่อย่างเดียวลูกเขากินนมแม่อย่างเดียวเขายังใช
ฟั นเขายังไม่แข็งแรง
่ ใช่เหมือนตอนเอย่าเป็นเด็กอะเอย่ามีแต่เหงือกเอย่าก็กินแต่นมแม่
ฟันเขาไม่แข็งแรงเขาก็เลยยังไม่ป้อน
ใช่เดี๋ยวตอนเขาต้องรอโตก่อน
กินยังไง
ใช่
เอาเอย่าก็เอาออกมาเองนั่นนี่ยายเกือบบอก
อุ้ยเอย่าเขามูมามากเลยดู
ย่า รีบป้อนเขาสิ
อุ้ยเอย่าดูทำไมเขามูมามอย่างนั้นล่ะยายเอาออกมาก่อนเดี๋ยวตัวอื่นไม่ได้กินนะคะ เดี๋ยวแบ่งตัวอื่นบ้างนะเจ้าแพะเจ้าแกะอย่ามูมามสิ ต้องไม่แย่งนะ ต้องแบ่งตัวอื่นด้วยนะ
มันหมดแล้วอันยาว ยายทำมันหล่น ตกตรง
<laughs>
ล้างถ้วยเนี่ยมันก็เลยหักมันเกาะเกินกัน